Oxford Dodo คือซากมัมมี่นกโบราณที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการสูญพันธุ์ นี่เป็นซากนกโบราณอายุกว่า สามร้อยห้าสิบ ปี ที่เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดในอังกฤษ ซากนกโดโด้ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก เพราะนอกจากจะมีกระดูกบางส่วนแล้ว ยังมีเนื้อเยื่ออ่อนที่หายาก เช่น หนังและกล้ามเนื้อ ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีย้อนไปในอดีต นกโดโด้เคยอาศัยอยู่บนเกาะมอริเชียส ในมหาสมุทรอินเดีย พวกมันไม่มีนักล่าตามธรรมชาติ จึงไม่จำเป็นต้องบิน แต่เมื่อมนุษย์เดินทางมาถึงในศตวรรษที่ สิบเจ็ด พร้อมกับสัตว์ต่างถิ่น เช่น สุนัข แมว หมู และหนู พร้อมการล่าและยึดแหล่งอาหารของพวกมัน จึงทำให้โดโด้สูญพันธุ์ไปในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษซากของ Oxford Dodo มาจากนกโดโด้ตัวหนึ่งที่ถูกนำไปแสดงในอังกฤษเมื่อช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งน่าเสียดายที่ซากนี้ถูกทิ้งให้เสื่อมสภาพ จนกระทั่งถูกนำมาเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ปัจจุบัน เมื่อทีมวิจัยทำการสแกน ซี ที แบบ สาม มิติ ก็ได้พบร่องรอยกระสุนตะกั่วที่บริเวณท้ายทอยและคอ ซึ่งกระสุนชนิดนี้ใช้ในการล่าสัตว์ จึงชี้ให้เห็นว่ามนุษย์มีส่วนร่วมในการทำให้พวกมันสูญพันธุ์นี่จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงผลกระทบของมนุษย์ต่อสิ่งแวดล้อมและความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์และธรรมชาติที่ไม่สามารถนำกลับคืนมาได้